ในการใช้งานบนโปรแกรม LibreOffice นะครับ ในบางครั้งนะครับเราอาจจะพบว่าขนาดของตัวอักษรบนเมนูบาร์หรือไอคอนบน Toolbar มีขนาดเล็กไปหรือว่าใหญ่ไป เราสามารถทำการปรับแต่งได้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผมขอทำการเปิดโปรแกรม Writer ขึ้นมา เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Text Document นะครับ คลิกลงไป ก็จะเป็นการเปิดโปรแกรม LibreOffice Writer ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้สังเกตที่ขนาดของฟอนต์บนเมนูบาร์นะครับ เราสามารถทำการปรับแต่งได้ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Tool ด้านบนตรงนี้นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับให้ใช้คำสั่ง Option ด้านล่าง คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Option ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราทำการคลิกมาที่หน้า View ของ LibreOffice ทางด้านขวามือให้เราดูที่ User Interface เราจะเห็น Scaling นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการขยายขึ้น โดยการตั้ง Scaling นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่างคลิกลงไป เราจะสังเกตเห็นว่าขนาดของเมนูบาร์จะใหญ่ขึ้นตามต้องการ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถปรับขนาดของไอคอนบน Toolbar ได้เช่นกัน เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Tool ด้านบนอีกครั้งนะครับ คลิกลงไป จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Option ด้านล่าง คลิกลงไป ให้เรากลับมาที่หน้าของ LibreOffice View นะครับ ในส่วนของ Icon Size and Style ทำการคลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลังตรงนี้นะครับ คลิกลงไป เลื่อนเมาส์มาที่ตัวเลือก Large นะครับ คลิกลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่าง คลิกลงไป เราจะสังเกตเห็นว่าขนาดของไอคอนบน Toolbar จะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องทำการปิดโปรแกรม LibreOffice Writer ไปก่อน จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนู Text Document นะครับ คลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ไซส์ของขนาดของไอคอนบน Toolbar ใหญ่ขึ้นตามต้องการ จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงให้กลับเป็นค่าเดิม เราก็สามารถทำได้ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Tool ด้านบน คลิกลงไป จากนั้นนะครับให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Option ด้านล่าง คลิกลงไป ให้เรากลับมาที่หน้าของ LibreOffice View อีกครั้งนะครับ ในส่วนของ User Interface นะครับ ให้เราทำการตั้งค่าอีกครั้ง สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนค่า Scaling ให้กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม จากนั้นในส่วนของ Icon Size and Style ผมเลือกเป็น Small เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่าง เพียงแค่นี้ขนาดของตัวอักษรบนเมนูบาร์ก็จะลดลง และขนาดของไอคอนบน Toolbar ก็จะเล็กลงเช่นเดียวกัน ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการปรับขนาดของเมนูบาร์และ Toolbar ลองนำไปใช้ดูนะครับ